กราบสวีดัสสวัสดี ชาวชอบสปอยทั้งหลาย วันนี้เรามาสปอยหนังเรื่อง The New Mutant เป็นเรื่องราวของกลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์รุ่นใหม่ที่ถูกจับมารวมกัน เพื่อเฝ้าระวังการใช้พลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่พวกเขาต้องมาพบเจอกับเรื่องราวแสนประหลาดจนทำให้พวกเขาแต่ละคนควบคุมสติกันไม่อยู่ เปิดมาที่โลโก้ Twentieth Century เออเออไม่ใช่ เปิดเรื่องมาที่แดนนี่กำลังนอนหลับอยู่ และพื้นรอบๆตัวก็เกิดสั่น พร้อมกับพ่อของเธอก็วิ่งเข้ามาปลุกและพาเธอหนีอะไรบางอย่าง ซึ่งมันได้ทำลายบ้านเรือนและทุกอย่างรอบๆไปหมด พ่อของเธอให้เธอมาหลบที่โพรงต้นไม้ และบอกว่าจะไปช่วยคนอื่นต่อ แดนนี่พยายามบอกพ่อไม่ให้ไป แต่ก็ไม่เป็นผล พ่อของเธอเดินออกไปแล้วก็กระเด็นลอยมาที่หน้าของเธอในสภาพที่ไร้ลมหายใจ เธอหวาดกลัวแล้ววิ่งหนี และสะดุดล้มจนตัวเองกลิ้งล้มไปกองกับพื้น ตัดมาที่เธอตื่นขึ้นมาบนเตียงผู้ป่วย เธอพยายามหาทางออกแต่ก็ออกไม่ได้ แล้วคุณหมอเรเยสก็เดินมาแล้วบอกว่าจะเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง แล้วก็เดินเข้ามาในห้อง หมอเรเยสบอกว่าครอบครัวของแดนนี่ตายหมดเพราะโดนพายุทอร์นาโดระดับห้า แล้วก็มีคนรอดคนเดียวคือแดนนี่ แดนนี่พยายามแย้งว่ามีสัตว์ประหลาด แต่หมอก็ไม่สนใจและคิดว่าแดนนี่คิดไปเอง ตัดมาที่แดนนี่อยู่ในห้อง พร้อมกับตัดพ้อว่าทำไมเธอไม่ตาย และหมอก็บอกว่าแดนนี่พิเศษ และมีพลังกลายพันธุ์ที่ตื่นขึ้นมา และเป็นสาเหตุที่เธอถูกส่งตัวมาที่นี่ เพื่อควบคุมพลังของเธอ และหมอก็พาเธอไปส่งที่ห้องนอน วันต่อมา หมอและกลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์ทุกคน มีแซม อิเลียนาหรือน้องมาจิก โรเบโต และเรน ล้อมวงกันเพื่อบำบัดพฤติกรรม แต่ก็ไม่มีใครให้ความร่วมมือ แล้วเรนกำลังจะพูด แต่แดนนี่ก็เดินเข้ามา แล้วเรนก็เริ่มพูดในเรื่องของเธอ ว่าเธอโดนนักบวชจ้องจะฆ่า เพราะว่าเธอกลายร่างได้ มาจิกก็พูดแซะแดนนี่ว่าเรื่องราวของแดนนี่บัดซบขนาดไหนล่ะ และหมอเรเยสก็บอกให้หยุดทำท่าทีแบบนั้น แล้วสั่งให้มาจิกพาแดนนี่ไปดูรอบๆ มาจิกพาแดนนี่ไปดูรอบๆแบบส่งๆ แดนนี่สงสัยว่าทำไมที่นี่ไม่มีรั้ว มาจิบอกว่าเมืองอยู่ใกล้ๆนี่ อยากหนีก็หนีได้ แดนนี่เลยวิ่งเพื่อจะออกไป แต่ก็ชนกับม่านพลังจนเลือดกำเดาไหล มาจิก็วิ่งเข้ามาหัวเราะแล้วก็วาร์ปหายไป ตัดมาที่แดนนี่คิดจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดจากหอนาฬิกา แต่เรนก็เข้ามาเกลี้ยกล่อม และบอกว่าฉันไม่อยากให้เธอตาย ฉันอยากให้เธออยู่ต่อ แล้วแดนนี่ก็ใจอ่อนแล้วก็กลับเข้าไป ตัดมาที่แดนนี่และเรน เดินเข้ามาเห็นแซมกำลังใช้พลังตัวเองพุ่งไปมา จนกระแทกพื้นบ้างลอยบ้าง เรนก็บอกว่านี่ก็ไม่เข้าใจแซม จะทำให้ตัวเองเจ็บทำไม เรนก็มาส่งแดนนี่ที่ห้องนอน แดนนี่ก็ถามว่าทำไมหมอต้องจับตาดูพวกเธอ เพราะว่าทั่วตึกนั้นมีแต่กล้องวงจรปิด เรนบอกว่าก็เพื่อช่วยพวกเรา และถ้าทำตามคำแนะนำจะได้กลับออกไป แล้วแดนนี่ก็นอน แต่เธอก็ฝันร้ายถึงเหตุการณ์เดิมๆ ตัดมาที่แซมกับโรแบร์โตที่กำลังคุยกัน และโรแบร์โตก็เข้าไปนอน แซมตกใจที่เครื่องซักผ้ามีเสียงดังแปลกๆ แซมเดินเข้าไปหา แล้วภาพก็เปลี่ยนเป็นเขากำลังเดินอยู่ในอุโมงค์เหมือง และเจอกับพ่อของเขา และพ่อของเขาก็บอกว่าแซมฆ่าพวกเขาทำไม แล้วตัวของแซมก็พุ่งกระเด็นไปชนเครื่องซักผ้าอีกอัน ตัดมาที่แดนนี่กำลังอาบน้ำแล้วเจอกับเรน เธอเห็นรอยแผลบนไหล่ของเรนแล้วถามถึงที่มา แต่เรนไม่พร้อมที่จะตอบแล้วก็เดินออกไป ตัดมาที่ทุกคนกำลังทำสมาธิบำบัดแต่ก็มีน้องมาจิกนี่แหละไม่สนอะไรเลยและตัดมาที่ห้องนั่งเล่นแดนนี่เดินเข้ามาและมาจิกพยายามพูดแซะแต่แดนนี่ก็สู้คนเธอเลยไปหยิบตุ๊กตาล็อกฮีทจากมือแล้วทั้งคู่ก็ปะทะกันแล้วหมอเข้ามาห้ามด้วยการกางม่านพลังแล้วทั้งคู่ก็ถูกจับไปห้องขังเดี่ยวมาจิเข้าไปนอนและฝันถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอกับ Smiling Man เป็นปีศาจที่เธอกลัวมากที่สุดตัดมาที่หมอกำลังตรวจแดนนี่และบอกว่าต้องค้นพบพลังของแดนนี่ให้ได้จึงจะควบคุมมันได้ตัดมาที่เรนเข้ามาในโบสถ์และสารภาพบาปแต่ดูเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาแล้วตะโกนใส่เธอเธอตกใจกลัวแล้วรีบวิ่งออกมาตัดมาที่แดนนี่มาหาเรนที่ห้องและพวกมาจิกับแซมก็เดินสวนไปแดนนี่ถามว่าจะไปไหนโรเบโตก็บอกว่าหมอหลับไปแล้วเลยจะไปห้องลับกันแล้วแดนนี่กับเรนก็ตามไปด้วยตัดมาที่ห้องลับใต้หลังคามาจิกชวนทุกคนเล่นเกมจับเท็จและคนแรกที่เล่นคือโรเบโตแล้วยิงคำถามว่าเคยได้กับผู้หญิงมาแล้วกี่คนโรเบโตพยายามโชว์เก๋าแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าไม่เคยและบอกว่าตัวเขาร้อนเกินไปแล้วแซมคือคนต่อไปและบอกว่าถ่านที่เขาถือคือของพ่อเขาและเขาก็เป็นคนฆ่าพ่อและคนในเหมืองเกือบหมดเพราะว่าคุมพลังไม่ได้ต่อมาคือแดนนี่มาจิกบอกว่าไม่ต้องให้ใส่เครื่องก็ดูออกว่าโกหกหรือพูดจริงแล้วก็ถามถึงสร้อยหมีที่คอแดนนี่บอกว่าพ่อให้ไว้และมันคือปีศาจหมีที่ทำให้เธอไม่กลัวสิ่งใดต่อมาคือมาจิกแดนนี่ถามสวนคืนว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่และมาจิกก็บอกว่าเธอฆ่าผู้ชายตายไปสิบแปดคนเช้าต่อมาในห้องบำบัดแซมบอกว่าอย่าออกไปข้างนอกและหมอก็บอกว่าแซมออกไปไม่ได้ออกไปก็ไปได้แค่คุกเพราะว่าแซมฆ่าคนไปเยอะแต่แซมก็สวนว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่หมอไม่สนใจเขาก็เลยเดินออกไปตัดไปที่ทั้งห้าคนออกมาเล่นกันช่วงดึกเพราะมาจิกแอบใส่ยานอนหลับกับหมอแล้วเรนชวนแดนนี่มาที่สุสานเพื่อไปชวนดูท้องฟ้าตัดไปที่โรแบร์โตกำลังดูรูปแฟนเก่าของตัวเองแล้วได้ยินเสียงคนร้องเพลงก็เลยเดินตามเสียงนั้นไปแล้วไปเจอกับมาจิกที่ว่ายน้ำอยู่แล้วมาจิกก็ชวนโรแบร์โตเล่นน้ำด้วยตัดไปที่แดนนี่และเรนเริ่มมองตากันแล้วก็จูบกันฝั่งโรแบร์โตก็จูบกับมาจิกเช่นกันแต่ตัวโรแบร์โตนั้นร้อนเกินไปแล้วกลัวจะเผามาจิกก็เลยถอยออกมามาจิกถามว่าทำไมเขาก็บอกว่าเขาเคยร้อนเกินไปจนเผาแฟนเก่าตายมาจิกบอกว่าไม่เป็นไรมาเล่นกันต่อเถอะแล้วเธอก็หายตัวไปแท้จริงแล้วนั่นไม่ใช่มาจิกแต่เป็นผีแฟนเก่าและเขากลัวมากตัดมาที่ทุกคนได้ยินเสียงเตือนภัยแล้ววิ่งไปเจอกับโรแบร์โตที่ตัวลุกไหม้แล้วเขาก็ตะโกนด้วยความกลัวตัดมาที่โรแบร์โตที่พยายามออกจากประตูแล้วเถียงกับหมอเรเยสว่าที่นี่มีปีศาจพร้อมกับมาจิกที่เดินเข้ามาแล้วด่าหมอแล้วก็จบด้วยการโดนจับไปห้องขังเดี่ยวตัดมาที่หมอกำลังใส่ยาบางอย่างกับแดนนี่แล้วแดนนี่ก็เห็นภาพบางอย่างเป็นภาพของกลุ่มเด็กที่มีพลังแต่ก็โดนจับตัวมาทดลองบางอย่างตัดมาที่มาจิกเจอรูปวาดคนยิ้มที่หน้าประตูส่วนเรนก็ถูกผีนักบวชพุ่งเข้ามาทำร้ายเธอแล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงหมาหอนแล้วก็เห็นเรนในร่างของหมาที่กลายเป็นคนพร้อมกับรอยแผลที่คอมาจิกบอกว่าเพราะพลังของแดนนี่แล้วก็บอกว่าแดนนี่มีพลังที่สามารถทำให้ฝันร้ายกลายเป็นความจริงแล้วก็พุ่งมาบีบคอแดนนี่แล้วสีหน้าแดนนี่ก็กลายเป็นรูปยิ้มจนมาจิกกลัวแล้วถอยหลังหนีพร้อมกับโดนหมอฉีดยาสลบเข้าใส่ตัดมาในห้องขังแดนนี่เดินเอาล็อกฮีทมาให้แล้วก็ถามถึงความทรงจำที่แดนนี่เห็นในหัวของมาจิกมาจิกก็บอกว่าพวกมันทำให้เธอร้องไห้และพวกมันก็ชอบมากแดนนี่บอกเรนว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลของหมอและหมอก็พาแดนนี่ไปตรวจอีกรอบแต่ครั้งนี้มันแปลกออกไป หมอพาแดนนี่ไปห้องลับ แล้วใส่ยาสลบให้กับเธอ แล้วก็บอกว่าพลังของแดนนี่ควบคุมไม่ได้ มีแต่ต้องฆ่าทิ้ง แดนนี่ก็กลัวแล้วก็สลบไป ตัดมาที่มาจิกได้ยินเสียงเพลงแล้วเดินตามเสียงนั้นไปพร้อมกับแซม แล้วก็เจอกับสไมลิ่งแมน มาจิกกลัวมากแล้ววิ่งหนี และพวกมันก็มียั้วเยี้ยเต็มไปหมด โรเบโตเจอกับพวกมันแล้วก็เผาทิ้ง เรนเข้ามาช่วยแดนนี่ แล้วก็ข่วนหมอจนบาดเจ็บหนัก โรเบโตพยายามพังประตู แต่ก็ถูกม่านพลังขังเอาไว้ แล้วหนุ่มมาจิกก็เข้ามาจัดการสไมลิ่งแมน ทุกคนมารวมตัวที่ห้องของหมอเรเยส และเรนก็บอกว่าหมอพยายามฆ่าแดนนี่ มาจิกก็เปิดแฟ้มประวัติ แล้วรู้ว่าหมอทดสอบพลังพวกเราพอให้พวกเราไปเป็นนักฆ่าไม่ใช่ X-Men ทุกคนจึงออกตามล่าหาตัวหมอ แล้วเรนก็ดมกลิ่นจะไปเจอกับหมอในห้องพยาบาล และหมอก็ใช้พลังขังทุกคนเอาไว้และบีบลงเรื่อยๆ แต่นี่เริ่มขาดอากาศหายใจ และทันใดนั้นก็มีปีศาจหมีพุ่งเข้ามางับหมอไป จนพลังคลาย แต่แดนนี่นั้นสลบไป ในระหว่างที่พาแดนนี่หลบ มาจิกอาสาไปจัดการปีศาจหมีให้ แล้วเราก็ได้เห็นเจ้าล็อกฮีดมีชีวิต น้องน่ารักมาก แล้วเรนก็พาแดนนี่ไปหลบในโบสถ์ ส่วนแซมอาสาไปช่วยต่อสู้กับปีศาจหมีด้วย แต่เจ้าหมีก็เข้ามาในโบสถ์ได้ แซมและมาจิกโดนจัดการ โรเบโตก็เช่นกัน เรนพยายามปลุกแดนนี่แล้วก็วิ่งออกไปสู้ ตัดมาในห้วงจิตใจของแดนนี่ เธอเจอกับพ่อ และพ่อก็บอกให้เธอตื่น แล้วก็บอกว่าหมีมันตัวใหญ่ไม่เท่าตัวลูกหรอก จงกล้าและสยบมัน แล้วแดนนี่ก็ตื่นขึ้นมา แล้วสั่งให้ปีศาจหมีสงบ แล้วเจ้าหมีก็หลับไป หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างจบ แซมเห็นม่านพลังไม่มีแล้ว ทุกคนจึงตัดสินใจที่จะเดินไปเมืองข้างๆ แล้วหนังก็ตัดจบไป ซึ่งหลังจากผมดูหนังเรื่องนี้จบแล้วนะ แอคชั่นมันไม่ได้จี๊ดจ๊าดหรือเยอะเท่าไหร่ แล้วหนังเรื่องนี้มีการหยิบประเด็นของ แอล จี บี ที มาเล่นด้วย ซึ่งมันหาได้น้อยมากในหนังตระกูลฮีโร่อะแล้วหนังส่วนมากก็จะพาพวกเราไปสำรวจจิตใจของตัวละครมากกว่า แต่ก็แอบเสียดายที่หนังเรื่องนี้เป็นหนังตระกูล X-Men เรื่องสุดท้ายแล้วอ่ะ ก่อนที่ค่าย Fox จะขายคืนสู่ Marvel The New Mutants ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสาม คะแนน และเว็บมะเขือเน่าได้ไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ถือว่าปิดจักรวาลได้ไม่ค่อยสวย แต่เรื่อง cast นักแสดงอ่ะผมว่าดีเลิศหากใครชอบสปอยของเราฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่เรื่องหน้าเด้อ บ๊ายบาย